เห็นเขาทำมาตั้งเยอะแยะเลย แต่บางทีมันออก
สวัสดีครับชายใหญ่ โอ้ เรื่องยามงามดีแล้วเนาะ
งามงามดีแล้ว
คันนี้
เลิกงามยามดีแล้วได้ตังค์เข้าอีกแล้ว
ส่งวันไหนครับเนี่ย
ไปวันนี้ครับ
วันนี้เลยเหรอ่ะ
ครับตอนเย็น
โอ้
แบบแบบไหนกันนี่ครับ
S เจ็ดร้อย
อะไรนะ
ไฟแนนซ์บ่
เงินสดครับเงินสด
จ่ายเงินสดเลย
เงินสดเลย
โอ้ยได้ตังค์ใจอีกแล้ว
ไม่ใช่อาจารย์ชายจะไปจับไปลงไฟแนนซ์พูดธกส
โอ้
โอ้ ก็ซื้อพูดกันเรื่องเงินสดไปพูดเลยเรื่อง
อืม
จัดไฟนงไฟแนนซ์
สวยงามครับ
โอ้ เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับข้อหาหมิ่นประมาทเลยนี่
เพิ่งเห็น คันนี้ เพิ่งเห็นคันนี้แหละ
ทำไม
สายนี้เนี่ย
โอ้ยไอติดติดของแต่งเนี่ย
อืม ของแต่ง สวยงามมาก
น่าจะเอาหางโบเบตใส่ไป
หึ
เอาหางโบเบตใส่ไป
ใส่หางระเบียบไปเลยบ่ ไม่ขับไปเลยบ่
ให้ผมจะ ใส่ของกลับมาด้วย
อ๋อ ใส่ของกลับมาด้วย
ไป
คันนี้จะเป็นยางใหญ่นะครับ
เอาเอาเอานี่ไปไปไปส่งจังหวัดอะไร
สิบน็อตนะครับ เฮ้ย
อุตรดิตถ์อิตรดุษ
สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสอง
ครับ
ต่ำกว่า สิบเอ็ด อาร์ ไหม
จานโอบอก
เท่ากันเนี่ยพอกัน
ฮะ
บอกผิด
แต่ว่า
ความสูงอ่ะ
อ่าสูงพอกันแต่หน้ามันจะกว้างกว่า
อ๋อ สูงพอกัน
พอกันครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ความสูงเท่ากัน แต่หน้ามันกว้างกว่า
หน้ากว้างกว่า
อืม
จานโอบอกผมว่าไปอยู่ภาคกลาง อุตรดิตถ์ภาคกลางนี่ไม่ใช่ภาคเหนือบ่อุตรดิตถ์
ขึ้นเหนือแล้ว
เออ นี่จานโอผมพูดไปกับภาคกลางก็เต็ม
โอ้ จัดให้สวยงามเลยครับ ถังสแตนเลส
สเลด
ตอนนี้ของเก่านอกไหมครับเนี่ย
ตอนนอกครับผม นี้น่าจะสามร้อยลิตร
สามร้อยลิตร
สองร้อยห้าสิบลิตร
ตัวนี้ติดรถมาบ่
ซื้อมา
อ๋อ เราซื้อมา ซื้อมาใส่ให้ลูกค้า
ใช่ครับ
ยิงทรายเรียบร้อยเนาะ
ใช่แต่ไม่ได้โป๊นะ
เนียนกิฟเลย
มันมันก็มีนิดหน่อยที่เป็นหลุมไม่
นี่คนนี้ ไม่ได้โป๊เราไม่ไม่โป๊เก็บครับ
ไม่ได้โป๊
เอาสภาพเดิมๆเลย
เพราะผมถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าไม่ต้องโป๊
ครับ ถ้าโป๊แล้วมันจะลอกเนาะ
มีโอกาสลด
อืมมีโอกาส
แต่บางๆไม่เป็นไรแล้ว
มีโอกาสล่อนครับ
ส่วนมากเขาโป๊เขาก็โป๊แค่ตรงนี้แหละแล้วก็เขาก็
โอ้โห คันนี้พร้อมส่งแล้วครับ
นั่นแหละ บางๆไม่รอกหรอก
สวยงามเลยทีเดียวครับ ยางนี่ยางเดิมเลย
นางเดิมครับ
เอ๊ะมันกว้างจริงเลยดูอะ
กว้างหน้ากว้าง
กว้างจนมันติดกันเนาะประเทศเขามันไม่ไม่ได้วิ่งไกลเหมือนเราหรอมั้ง
โคตรเลยอะ โคตรโคตรเลยอะ
ไกลไหม
เบรกดีเลยนะยางนี่เนาะ
ฮะ
เบรกดีเนาะ
แล้วทำไมยางเขา
แล้ววิ่งทางเนินๆไม่ค่อยจมด้วย
ไม่ค่อยจม
อืม
หน้ามันกว้าง
หน้ามันโคตรกว้างเลยดูอะ อู้ เนี่ย สิบเอ็ด อาร์ อย่างจริงก็แค่นี้เลยนี่เรเดียนนะ
ได้แล้วมันห่างกัน
ประมาณนี้
กว้างกว่าเป็นน่าจะเป็นนิ้วกว่านะเกือบสองนิ้วอ่ะ
ฮะ นี่ สิบเอ็ด อาร์ ประมาณนี้แหละ อืม โอ้นี่กว้างมากเลยครับ โอ้ บ้านเรามีขายไหม ขนาดนี้กว้างเงี้ย
สองเก้าห้าก็มี
มีใช่ไหม แต่แพง
น่าจะอาจจะราคาสูง
เนาะ สูงราคาสูงเพราะเป็นยางพิเศษ
ใช้ยางของเขาเลยเนี่ยโยโกฮาม่านะอันนี้ข้างหลังมิชลิน
อันนี้กระทะมีเนียมครับ มีเนียมหมดเลยไหมครับนี่
หมดเลยครับ
ถ้าเราใส่มีเนียมข้างนอกข้างในเป็นกระทะเหล็กได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อไม่มีผลอะไรใช่ไหม
ไม่มีผลครับ
อ๋อ วันนี้เป็นระบบถุงลมยกได้เลยนี่
ไม่มีผลข้างเคียงสตรีมีครรภ์ก็ขับได้ครับ
อันนี้นี่ลูกค้าเขาเอาไปทำรถอะไร
รถเทรลเลอร์ลากไม่เกี่ยว
เทรลเลอร์ลากรถเกี่ยว
ครับ
โอ้ สวยงามเลยครับนี่
จะเลยลากรถเกี่ยว เฉพาะแต่หัวกันตีนี่ก็ล้านกว่าแล้ว
เงาเว็บเลย
ขายร้านเดียวครับ
ติดตีนล้านเดียว
ล่ะ
อืม
นี่นะ
ครับ
พร้อมทะเบียนไหม
พร้อมเปลี่ยน
นาน
โอ้
ที่ที่ติดตีนถามนี่ไม่เคยมีถูกเลย <laughs> ก็ขายให้คนอื่นขายให้ล้านเดียว
ตัวนี้ถ้าถอดเรียงใหม่สวยนะ ถังลมอ่ะ ทำไมถังลมตัวนี้ใหญ่กว่าสองอันนี่ นี่เล็ก ฮะ อันนี้ทำไมมันใหญ่นี้เล็ก
ไม่รู้จะตอบยังไงเลย
ของเดิมมันมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อย่างนี้เลยครับแบบนี้เลย
อ๋อ
อยู่ตำแหน่งเดิมเลยเนี่ยตำแหน่งเดิมครับ
ตำแหน่งเดิมเลย มีตรงกลางนี้มีไหม
กว่า มันมีแต่สายลม
ตรงกลางนี้ไม่มีเลยเนาะ
ไม่มีครับแค่นี้
อ๋อ
ถ้าจะถ้าจะมีเพิ่มอีกถังก็น่าจะเป็นพวก
ตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใช้ร่วมกับตัวถุงลมยกไหม หรือแยก
อ่าถุงลมกับเบรกแยกกัน
ฮะ
แยกกันครับ
ถุงลม
ครับ
ตัวตัวไหนใช้ถุงลม ตัวยกอ่ะตัวยกใช้ถังเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ้มันมีระบบเข้าไปในนู่น
ตอนนี้ผมขยับเครื่องล้อมาแล้วเมื่อก่อนมันยาวกว่านี้ ขยับเข้ามา
อ๋อมันยาว นายลองลองชายใหญ่ลองโชว์ถุงลมยกดูหน่อยดิ
ลมหมดหรือเปล่า
อันนี้ระบบถุงลมยกได้ เอ่อทำขึ้นเองที่อู่ชายใหญ่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ
เครื่องมันอ่ะ
นี่ครับ ตรงนี้เลย ตอนนี้เขาพับมา ไอโครงโครงตัวรับถุงลมเนี่ยชายใหญ่เขาสร้างมาเองครับเนี่ย ตัวนี้ สร้างมาเองเลยครับ เดินระบบโดยช่างปั๊บนะครับวายสายลม โดยช่างปั๊บ สุดจัดเลยครับ แม่ แจ๋วจริงๆ เป็นรถเกี่ยวครับ อี สิบสาม ซี เหลือเหลือเลยอ่ะ
หนึ่งล้านบาท
เหลือเหลือครับเครื่องเหลือเหลือ เดี๋ยวพาดูภายในหน่อย อ้าวไม่มีกุญแจเหรอ
ไม่น่าจะลงหรอก
โอ้ภายใน ภายในดำซะด้วย ตึ๊บ โอ้ ภายในไหม เฮ้ย อันนั้นมันคืออะไรวะน่ะ ฮะ อย่าบอกนะว่าตู้เอ โอ้ ภายในดำครับ ดำมิบเลย
อู้ โอ้ยอย่าไปเหยียบกับเขาเด้อเปื้อนเด้อ
ติดเครื่องไม่ได้เหรอ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เออ ไปเลย
โอ้ โคตรนิ่มอ่ะ เนี่ย มันคืออะไรนี่
ฮะ
ตู้เอป่ะ เนี่ย ฮะ
ไหน
เนี่ย อะไรนี่
ไม่รู้เหมือนกันแล้ว เอาแล้วปกติมันต้องมีเบาะใส่เดี๋ยวเนาะ
ใช่ ครับ
หรือเครื่องไงนั่นมั้งประเทศเขาหนาวอ่ะ
ไหนชายใหญ่ไปไหน
ประเทศเขาหนาวอันนี้เขาเวลานั่นเขาก็ ให้มันอุ่น
ใช่ไหม
นั่นแหละ
สะอาดครับอันนี้จานโอล้างช่าสะอาดเลยดู ว้า
มีกล้องด้วย
กิ๊กเลย
เนี่ย
กิ๊กเลยดูดูเกล้างอ่ะ สะอาดมากเลย
มีกล้องด้วยนี่ กล้องด้วย จี พี เอส
อืม นี่เด้ลมก็มีอยู่ ไหนมันกดลงตรงไหน
หาวอ่ะแถวนี้
กดตรงไหนวะ มันดังอะไร
จากก็ได้แล้ว
ลงไหม
เออ
ลงไหม โอ้ระบบอันนี้ก็มีครับ ระบบคุมคุมเลน อ่าล็อกคันเร่งก็มีครับนี่ นี่ระบบล็อกคันเร่งตรงนี้เลย เสียงโคตรนิ่มอ่ะ โอ้มิชลินด้วย
เขายังไม่ได้เอาไปใส่ท่อ
มิชลิน
เขายังไม่ได้ใส่ท่อ
เอาไปเดินเองหรือเปล่า เนาะ โอ้ เครื่องใหญ่มากเลยครับดู อี สิบสาม พี่เอาถุงลมโยนลงตรงไหน ฮะ เอาถุงลมลงตรงไหน
ลมเอาเบรกมือครับ
กดตรงไหน
เบรกมือลง
เอาอันนั้นลงอ่ะ
ครับ
เอาเบรกมือลงมันลงบ่ ไหนเอาลงให้หน่อยหน่อย
งั้นมันก็ไหลแหละ
ฮะ
งั้นมันก็ไหลแล้วเอาไปขึ้นมันก็ไหล
ใช่เหรอ
น่าจะใช่แล้วครับ
เอาถุงลมลง เบรกมือเหรอ เออ ก็นั่นแหละ
เวลาเราปลดเบรกมือนะก็จะกลายเป็นสิบล้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องมีกดต่างหาก เดี๋ยวให้อาจารย์โอกดให้ดูหน่อย อยู่ตรงไหนอาจารย์โอ อยู่ตรงไหน
เขาซ่อนไว้อยู่ยังไม่ได้ตั้งติดตั้ง
ฮะ ไหนอ่ะ โอ้ สุดจัด อายก เฮ้ย โอ้ยย สุดยอดครับ ไหนอยู่ตรงไหน
ข้างในนี่
ฮะ
ข้างในนี่เขายังไม่ได้เดินลืม
ไหน
นี่มันซ่อนอยู่ข้างในนี่
อ๋อ
เอานี่ปิดไว้ไงไม่ใครเห็นนะ
ไหนดูดิ
นี่อยู่ตรงนี้
ไหนกดตัวนั้นเหรอ
ครับกดลงก็ลง
อ๋อ
อันนี้เป็นแบบขึ้นลง
บอ
จานปักยังไม่ได้ใส่วาล์วมั้งวาล์วเปิดปิด
อ๋อยังไม่เสร็จ
ครับ
จัดปัดไปไหน
ทำคันนู้นลืมบอก
บอ
ลงได้ใช่ไหม
ลงแล้ว โอเคแล้ว แดดร้อนมากเลยครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผม สวัสดีครับ